สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนในตอนป .สี่ พวกหนูเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ดังนั้นในตอนป .ห้า เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแตกต่างจากของป .สี่ ยังไงนะคะ มาดูกันเลย การเปรียบเทียบที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะสามารถทำได้โดย หนึ่ง หาตัวส่วนที่เท่ากันของตัวส่วนทั้งสองจำนวนนะคะ สอง เราทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยนำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วน สาม เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบที่ตัวเศษนั่นเองนะคะ หรือจะพูดกันง่ายๆสรุปง่ายๆเลยก็คืออ่ะถ้าหนูเจอเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ถึงจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าของป ห้า นะคะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างของครูอายนะคะ ก็จะเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสามส่วนห้านั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตไหมในของป สี่ อ่ะครูอายยกตัวอย่างเขียนตรงนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง กับเศษสองส่วนสี่อ่านักเรียนสังเกตใช่ไหมคะ ในของป สี่ ที่หนูเรียนไป หนูจะสามารถเปลี่ยนสองของเราเนี่ยให้เท่ากับตัวสี่ได้เลย โดยการที่เรานำจำนวนนับที่สองสามารถคูณแล้วเท่ากับสี่ใช่ไหมคะ คูณทางด้านบนและด้านล่างใช่ไหมอ่าคูณทางด้านบนและด้านล่าง ดังนั้นอ่าในของป ห้า นักเรียนมาดูกันสิว่าเจ็ด และห้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นส่วนที่เท่ากันของแต่ละเศษส่วนได้ไหม อย่างเช่นเจ็ดสามารถเปลี่ยนมาเท่าห้าได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราสามารถที่จะทำห้า มาเท่ากับเจ็ดได้ไหมอ่าไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอ่านี่คือข้อแตกต่างระหว่างการเปรียบเทียบเศษส่วนของป สี่ และป ห้า นะคะ ดังนั้นนักเรียนคะเราจะเปรียบเทียบโดยการที่อ่าเมื่อกี้เลยเขาบอกว่าอันดับแรกเราจะหาจำนวนที่เท่ากันก่อนใช่ไหม ดังนั้นเราจะใช้วิธีอ่าหาตัวส่วนที่เท่ากันก็คือจะใช้ตารางคูณนั่นเองนะคะ ตารางคูณก็คือรูปที่ควายกับพึ่งเอาขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเราจะสามารถนำเจ็ดและห้าเนี่ยค่ะ มาคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณไปเรื่อยๆจนเราเจอตัวที่เหมือนกันตัวที่เหมือนกันในที่นี้ก็คือตัวที่ครูอายวงอยู่สามสิบห้าเห็นไหมคะ ดังนั้นเจ็ดคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณห้าอ่าจะได้สามสิบห้า ห้าคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณเจ็ดก็จะได้สามสิบห้าดังนั้นเราเจอตัวที่เหมือนกันแล้วค่ะนักเรียน ถ้าเจอตัวที่เหมือนกันแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะ อ่านำจำนวนอ่าอย่างเช่นตัวแรกของครูอาเลยใช่ไหมเศษสี่ส่วนเจ็ดครูอาจะทำส่วนให้เท่ากับสามสิบห้าครูอาก็เลยนำห้ามาคูณทางด้านบนและด้านล่างเห็นไหมคะดังนั้นครูอายก็จะได้คำตอบเป็นเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าอ่าส่วนเศษสามส่วนห้าของครูอายนะคะจะต้องทำส่วนให้เท่ากับสามสิบห้าโดยที่ครูอายจะต้องไปคูณเจ็ดใช่ไหมคะก็จะได้แบบนี้นะคะคูณได้ทางด้านบนและด้านล่างนั่นเองนะคะก็จะได้อ่าคูณเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้านะคะดังนั้นส่วนของเราเท่ากันแล้วนะคะสามสิบห้าเท่ากันนะคะเราจะเปรียบเทียบแค่เศษ เราจะเปรียบเทียบแค่เศษโดยการที่นำเศษมาเปรียบเทียบกันเห็นไหมคะก็จะเป็นยี่สิบและยี่สิบเอ็ดนำมาเปรียบเทียบกันนะเห็นไหมดังนั้นนักเรียนจะบอกครูอายได้ทันทีเลยว่ายี่สิบน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดค่ะครูอายอ่ายี่สิบน้อยน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดนะคะเราก็จะสามารถสรุปได้เลยว่าอ่าดังนั้นเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าเอ๊ะทำไมเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าในเมื่อเราบอกว่าอ่ายี่สิบน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดนั่นเองก็ยี่สิบนะคะก็คือเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าของเรามันคือตัวนี้นั่นเองนะคะยี่สิบส่วนสามสิบห้ามันก็คือเศษสี่ส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะเรานำโจทย์ของเรามาสรุปนั่นเองส่วนยี่สิบเอ็ดเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบห้ามันก็คือตัวเศษสามส่วนห้านั่นเองนะคะดังนั้นเราก็เลยนำโจทย์ที่เขาให้เรามาเนี่ยมาสรุปก็คือนำเศษสี่ส่วนเจ็ดมาสรุปว่าน้อยกว่าเศษสามส่วนห้านั่นเองนะคะเห็นไหมไม่ยากเลยนะคะลองมาดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปของเรานะคะก็จะเป็นเศษสิบส่วนสิบสองเปรียบเทียบกับเศษสิบหกส่วนยี่สิบนะคะเราไม่สามารถที่จะทำสิบสองให้เท่ากับยี่สิบได้และเราก็ไม่สามารถที่จะทำยี่สิบของเราให้เท่ากับสิบสองได้ดังนั้นเราก็เลยใช้ตารางคูณนั่นเองนะคะหาตัวส่วนที่เท่ากันโดยใช้ตารางคูณนะคะก็นำส่วนของเราเนี่ยค่ะสิบสองและยี่สิบมาทำตารางคูณก็คือคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวที่เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นครูไอคูณละครูไอเจอตัวที่เหมือนกันก็คือหกสิบเหมือนกัน อ่าดังนั้นครูไอเจอที่เหมือนกันแล้วครูไอก็เลยจะเปลี่ยนนั่นเองนะคะเปลี่ยนให้มันมีส่วนเท่ากับหกสิบเหมือนกันโดยที่สิบสองเศษสิบส่วนสิบสองของเราจะต้องนำไปคูณห้าทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะคะก็จะได้แบบนี้อ่าคำตอบก็จะได้เป็นเศษสิบห้าส่วนหกสิบนั่นเองนะคะเศษส่วนอีกหนึ่งอันนะคะก็คือเศษสิบหกส่วนยี่สิบครูไอก็ต้องนำมาคูณสามใช่ไหมถึงจะเท่ากับส่วนหกสิบเท่ากันนะคะก็จะได้เป็นเศษสี่สิบแปดส่วนหกสิบนั่นเองอ่าส่วนเท่ากันแล้วค่ะนักเรียนเราจะพิจารณาที่เศษใช่ไหมพิจารณาที่เศษก็คือเราจะได้เป็นห้าสิบ และ สี่สิบแปด นำมาพิจารณากันนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะตอบครูอายได้ทันทีเลยค่ะว่า ห้าสิบ มากกว่า สี่สิบแปด ค่ะครูอายนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะสรุปได้ว่าเศษ สิบ ส่วน สิบสอง มากกว่าเศษ สิบหก ส่วน ยี่สิบ นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันเลยนะคะอ่าครูอายยกตัวอย่างเป็นเศษ สิบสอง ส่วน เก้า เปรียบเทียบกับเศษ สิบสี่ ส่วน สิบสอง เราก็มาดูกันเหมือนเดิมว่า เก้า ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนมาหา สิบสอง ได้ไหม ดังนั้นถ้า เก้า ไม่สามารถเปลี่ยนมาหา สิบสอง ได้ นักเรียนจะต้องหาตัวส่วนที่เท่ากันก่อนโดยใช้วิธีตารางคูณตารางคูณในที่นี้นะคะครูไอก็คูณไปละ คูณสอง คูณสาม คูณสี่นะคะ มาเจอตัว สามสิบหก สิบสอง ก็เหมือนกัน คูณสอง คูณสาม คูณสี่ คูณห้า ไป ดังนั้นเราเจอตัวที่เหมือนกันก็คือ สามสิบหก แล้วนั่นเองนะคะ เราก็เปลี่ยนเศษส่วนของเราให้มีส่วนเท่ากับ สามสิบหก เลยนะคะ โดยเห็นไหมคะ เศษ สิบสอง ส่วน เก้า ครูไอก็นำมาคูณสี่ อ่า ก็จะได้เป็นเศษ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบหก ส่วนเศษ สิบสี่ ส่วน สิบสอง นะคะ ครูไอก็นำมาคูณสาม ก็จะได้เป็นเศษ สี่สิบสอง ส่วน สามสิบหก นั่นเอง ส่วนเท่ากันแล้วค่ะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนจะนำมาเปรียบเทียบก็คือเศษใช่ไหม ก็คือ สี่สิบแปด อ่า สี่สิบแปด นะคะ เปรียบเทียบกับ สามสิบหก ดังนั้น สี่สิบแปด มากกว่า สามสิบหก แน่นอนนะคะ ก็เลยสรุปได้ว่าเศษ สิบสอง ส่วน เก้า มากกว่าเศษ สิบสี่ ส่วน สิบสอง นะคะ นี่คืออีกหนึ่งวิธีในการที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีแรกที่เราเปรียบเทียบไปก็คือการใช้ตารางคูณที่ครูอายอธิบายไปทั้งสามตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหม ทีนี้นักเรียนคะ ครูอายเนี่ยจะสอนอีกหนึ่งวิธีนะคะ สอนอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือวิธีนี้ครูอายขออนุญาตเขียนโจทย์แป๊บนึงนะคะ โจทย์ของครูอายคือเศษ เจ็ดส่วน สิบ กับเศษ อ่ะกับเศษห้าส่วนหก ครูอายต้องการเปรียบเทียบสองตัวนี้นะคะ ทีนี้วิธีนี้นะคะไม่ยากเลย นักเรียนแค่นะทำเศษเจ็ดส่วนสิบของเราเนี่ยค่ะนำมาคูณตัวส่วนของอีกหนึ่งตัวนะคะนำมาคูณตัวส่วนของเศษส่วนอีกหนึ่งตัวนั่นเอง ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบของครูอายก็ต้องคูณหกใช่ไหมอ่าคูณหกอ่ะเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อน เราก็จะทำเช่นเดียวกัน เศษห้าส่วน หก อ่า เศษห้าส่วนหก เราก็จะนำเศษห้าส่วนหกมาคูณตัวส่วนของอีกตัวนึงก็คือคูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยสิบ อ่า คูณด้วยสิบ เห็นไหม คูณด้วยสิบ อ่า ทีนี้ เราก็จะได้ละ เจ็ดคูณหก ก็จะได้เป็น สี่สิบสอง ส่วน สิบคูณหก ก็จะได้เป็น หกสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้น ห้า ส่วน ห้าคูณสิบ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ส่วน หกสิบ เท่ากัน ดังนั้นนักเรียนขาเห็นไหม เราได้แล้ว เราได้แล้ว ส่วนเท่ากันแล้ว ดังนั้นเรานำแค่เศษมาเปรียบเทียบกัน ดูได้เลยว่า สี่สิบสอง เป็นยังไงกับ ห้าสิบ คะนักเรียน เป็นยังไงกับ ห้าสิบ เอ่ย อ่ะ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะคะ อ่า สี่สิบสอง เป็นยังไงกับ ห้าสิบ คะ สี่สิบสอง น้อยกว่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้เลยว่า เศษเจ็ดส่วนสิบ อ่า เศษเจ็ดส่วนสิบ น้อยกว่าเศษห้าส่วนหกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเศษห้าส่วนหกของเราคือ ห้าสิบ นะ เศษเจ็ดส่วนสิบของเราคือ สี่สิบสอง นั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยใส่เครื่องหมายแบบนี้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้ ขออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างของครูอายนะคะ ก็จะเป็น เศษ สี่ส่วนห้า อ่า กับ เศษสามส่วนเจ็ด ครูอายก็นำมาเขียนแบบนี้เลยค่ะ แสดงวิธีทำเลย อันดับแรกนักเรียนก็นำมาเศษสี่ส่วนห้า เท่ากับ อ่า เศษสี่ส่วนห้า คูณอยู่ ดังนั้นเมื่อกี้ครูอายบอกว่าเราจะนำเศษส่วนของเราเนี่ยมาคูณกับตัวส่วนอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งของเราก็คืออะไร คือเจ็ดนั่นเองนะคะ คือเจ็ดเราก็ทำเลย อ่า เจ็ดห้าได้เท่าไหร่ เท่ากับสามสิบห้านะ เจ็ดสี่เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนขาทำได้ละ ด้านหลังเราก็ทำเหมือนกันเลย เศษสามส่วนเจ็ดนะคะ เราก็นำมาเขียนคูณแบบนี้เลย โดยการที่เราก็จะคูณตัวส่วนอีกหนึ่งตัวของเราก็คือห้านั่นเอง คูณทางด้านบนและด้านล่างเท่ากับ อ่า เจ็ดห้าของเราจะมีส่วนเท่ากับสามสิบห้า ดังนั้น ห้าคูณสาม สิบห้า นั่นเองใช่ไหม ดังนั้นเราจะได้ละ ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ สามสิบห้า เท่ากันเห็นไหม ดังนั้นนักเรียนคะ นักเรียนก็จะได้โดยที่เอา ยี่สิบแปด กับ สิบห้า มาทำอะไรกันคะ มาเปรียบเทียบกันใช่ไหม กับ สิบห้า มาเปรียบเทียบกัน ดังนั้นเราจะรู้ได้เลยว่า ยี่สิบแปด มากกว่า สิบห้า อ่า ยี่สิบแปด ของเราคือเศษสี่ส่วนห้านะ ดังนั้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลย เศษสี่ส่วนห้าของเราเป็นยังไงคะ มากกว่าเศษ อ่ะ เศษสี่ส่วนห้าของเรานะคะ ขออนุญาตเขียนใหม่ มากกว่าเศษสามส่วนเจ็ดนั่นเองใช่ไหม เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย นี่คืออีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำเศษส่วนตัวใดตัวหนึ่งไปคูณกับตัวส่วนอีกหนึ่งตัวที่เรานำมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะคะอ่ะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งวิธี วิธีที่นักเรียนคุ้นเคยกันเลยนะคะ วิธีที่นักเรียนคุ้นเคยกันเลยนะคะ ก็คือคูณไขว้นั่นเองนะคะ เห็นไหม การเปรียบเทียบเศษส่วนนักเรียนสามารถใช้ได้หลายวิธีนะคะ ครูอายเปรียบเทียบโดยการที่ ครูอายยกเศษสี่ ส่วนหก อ่า เปรียบเทียบกับ เศษสี่ส่วนสิบอ่า ดังนั้นนะคะ วิธีที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ อันดับแรกนักเรียนจะต้องนำเศษสี่ส่วนหกอ่า ขออนุญาตทำอีกวิธีนึงก่อนเนาะ ให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆ ก็คือเศษสี่ส่วนหก เราก็ นำมาคูณกับตัวส่วนของเศษส่วนอีกหนึ่งตัว ก็คือคูณกับสิบใช่ไหมคะ อ่า คูณกับสิบ ดังนั้นก็จะได้เป็น สี่สิบ ส่วนหกสิบใช่ไหม ทีนี้เศษสี่ส่วนสิบของเรานะคะ ก็จะทำ โดยที่นำมา คูณกับตัวส่วนของ อีกหนึ่งตัวที่เรามาเปรียบเทียบกัน ดังนั้นก็จะต้องคูณหกใช่ไหมอ่า คูณหก ทีนี้หกสี่ได้ยี่สิบสี่ สิบคูณหกได้หกสิบ เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเศษสี่ อ่า เพราะฉะนั้น สี่สิบของเราเนี่ยค่ะ มันมากกว่า ยี่สิบสี่ อยู่แล้วใช่ไหม นักเรียนดูออกใช่ไหมคะ สี่สิบ ของเรามากกว่า ยี่สิบสี่ ดังนั้น เศษสี่ส่วนหกของเรานะคะ เศษสี่ส่วนหก ของเรา ก็จะมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ อ่า ก็จะมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบนั่นเองนะคะ ทีนี้ วิธีที่นักเรียนคุ้นเคยก็คือวิธีการคูณไขว้ใช่ไหม วิธีการคูณไขว้ควายก็ยกตัวอย่างข้อนี้เลย เศษสี่ส่วนหก กับเศษสี่ส่วนสิบอ่าวิธีการคูณไขว้นะคะ นักเรียนก็แค่ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้อ่าหกสี่ได้ยี่สิบสี่เขียนตัวเล็กๆไว้ตรงนี้อ่าสี่คูณสิบได้สี่สิบใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็เปรียบเทียบโดยการที่นำตัวเลขเล็กๆที่เราคูณไขว้นะคะ มาเปรียบเทียบกันใช่ไหม ก็จะได้ทันทีเลยว่าสี่สิบมันมากกว่ายี่สิบสี่ เราก็สรุปได้เลย เพราะฉะนั้น สี่เศษสี่ส่วนหกมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ เห็นไหมคะ คำตอบของเราเท่ากันเลย ดังนั้น เราสามารถที่จะเลือกวิธีการเปรียบเทียบนะคะ เศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันได้นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนสะสะดวกที่จะคูณไขว้ นักเรียนก็สามารถเลือกมาเปรียบเทียบโดยวิธีคูณไขว้ได้เลย หรือจะเปรียบเทียบโดยใช้ตารางคูณที่อธิบายไปสามตัวอย่างแรกเมื่อกี้นะคะ หรือจะเป็นการที่นำเศษส่วนของเราเนี่ยมาคูณกับตัวส่วนอีกหนึ่งตัวสลับกันคูณนะคะ ลักษณะอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราไม่ว่านักเรียนจะเลือกวิธีไหน อ่าคำตอบถ้าทำถูกต้องคูณเลขถูกต้องคำตอบของเราจะเหมือนกันเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้ครูอายยกไป สามตัวอย่างอ่าสามวิธีใช่ไหมขอโทษทีลูก การเปรียบเทียบเศษส่วนครูอายยกไปสามวิธีใช่ไหมคะอ่าการยก การ เปรียบเทียบเศษส่วนครูอายกไปสามวิธีอ่าขออนุญาตเขียนการเปรียบเทียบเศษส่วนครูอายกไปสามวิธีวิธีแรก ใช้ตารางคูณ วิธีที่สอง ก็คือ นำ เศษส่วน ไปคูณ ตัวส่วน อีก อีกตัวที่เปรียบเทียบใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวที่เปรียบเทียบ อ่ะ ขออนุญาตเขียนเล็กๆ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะครูอายก็จะขอสั่งการบ้านนะคะ การบ้านของครูอายนะจะอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ของสสวทเล่มที่หนึ่งเลยนะคะอ่าวันนี้เราจะทำกันในหน้าที่แปดที่เก้านะคะ มีหัวข้อเรื่องคือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันที่อธิบายไปข้างต้นนะคะ มีทั้งหมดสามวิธี ในหน้าที่แปดที่เก้านี้นะคะ นักเรียนเลือกที่จะทำได้เลยว่าจะทำวิธีไหนจะเป็นใช้ตารางคูณก็ได้ จะเป็นอ่าคูณไขว้ก็ได้ หรือจะอ่านำเศษส่วนอีกตัวนึงไปคูณกับตัวส่วนอีกตัวนึงนั่นเองนะคะ สามารถเลือกได้เลยทั้งสามวิธีนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอายก็จะขอจบการสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ